มาต่อกันที่รีโนเวทบ้านงบ หนึ่งพัน อี พี สอง ค่ะโบทำเองคนเดียวหมดเลยนะคะทุกคน ทั้งย้ายของปัดกวาดเช็ดถูติดสติกเกอร์ คนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมโบถึงไม่ทาสีไปเลยให้มันจบๆ ขอบอกตามตรงเลยนะคะ ทุกคนว่างบมันมีแค่นี้จริงๆค่ะ มีเงินใครจะไม่อยากทำให้มันสวยๆแล้วก็ถาวรค่ะทุกคนด้วยความที่งบมันมีเท่านี้เราก็เอาแค่นี้ไปก่อนอนาคตข้างหน้าถ้ามีเงินยังไงก็ต้องทำใหม่ค่ะรีโนเวทบ้านรอบนี้โบก็ให้ ChatGPT เป็นคนออกแบบให้นะคะทุกคนแล้วก็หาดูสติกเกอร์ตามร้านต่างๆค่ะโบได้มาเป็นไม้ละแนงสติกเกอร์โอ๊กเหลืองค่ะด้านบนก็จะติดเป็นสีครีมมินิมอลแบบที่ได้มาเดี๋ยวโบจะขึ้นรูปไว้ให้ดูค่ะทุกคนโบให้ ChatGPT ออกแบบเป็น สอง แบบแบบที่ สอง ก็คือจะเป็นดอกไม้วินเทจแบบนี้ใจเลือกแบบอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันเลยค่ะทุกคนสรุปก็คือตัดสินใจเลือกเป็นแบบที่ หนึ่ง ค่ะ ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะออกมาตามแบบเป๊ะๆหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นบ้านไม้ผนังไม่ได้เรียบค่ะทุกคนแต่ก็พยายามติดออกมาให้เนียบมากที่สุดเลยค่ะติดสติกเกอร์ผนังเสร็จแล้วก็มี plan ไว้ในหัวค่ะว่าจะติดสติกเกอร์ที่พื้นด้วยโบสั่งแบบติดพื้นมาแล้วหนึ่งม้วนค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ลองติดเลยต้องรอให้ติดสติกเกอร์ตรงนี้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยมาเทียบดูว่ามันจะเข้ากับตัวบ้านหรือเปล่าคนช่วยโบคิดหน่อยค่ะว่าผนังบ้านแบบนี้เราจะต้องใส่ผ้าม่านสีอะไรดี ตอนนี้แบบและสีผ้าม่านในหัวยังไม่มีเลยค่ะ คลิปรีโนเวทบ้านยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนไว้มาต่อ อี พี ต่อไปค่ะเจอกัน อี พี หน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย